นักเรียนทุกคนสวัสดีครับ
Morning ครับ
Morning
ครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทุกคนได้เล่นกันนะครับ ชื่อเกมว่าทายสิ่งของ นักเรียนทุกคน Are you ready?
Yes.
ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่า นี่คืออะไรครับ
โมเดลของเล่น Half
ต่อไปเลยนะครับ ชิ้นที่สองนี่คืออะไรครับ
รูปปั้นไก่ทองฮาฟู
และสุดท้าย เดี๋ยวครูจะเปิดเป็นรูปภาพเพื่อเพิ่มความยากมากยิ่งขึ้น รูปมาเลยครับ นี่คือรูปอะไรครับ
หนูรู้ค่ะ
หนูค่ะหนูค่ะ
เดี๋ยวนะจ๊ะ ทีละคนครับ นี่คนแรกก่อน
ฟิกเกอร์การ์ตูนฮาฟู
ผิด
เลโก้ค่ะ
ผิด นี่คือบุหรี่ไฟฟ้า Gen ห้า หรือทอยพอต พูดตามครูอีกรอบ นี่คืออะไร
บุหรี่ไฟฟ้าเจน
บุหรี่ไฟฟ้าเจนห้าหรือทอยพอต
อืม เก่งมาก บุหรี่ไฟฟ้าแบบนี้ เขาทำการตลาดแบบ Predatory Marketing พุ่งเป้าไปที่เยาวชน พัฒนารูปแบบให้ดูน่า
รัก
เลียนแบบตุ๊กตาของสะสม หรือว่าโม
เดล
เดล
เวลาสูบแทบดูไม่รู้ว่าเป็นบุหรี่ไฟ
ฟ้า เอ้าครูงั้นพ่อแม่ก็ดูไม่ออกสิคะ
ใช่แล้วจ้า และที่สำคัญเลยนะ ขายในราคาที่เด็กสามารถซื้อได้ ดูไม่อันตราย แต่จริงๆแล้วอันตะ
ลาย
เพราะมีนิโค
ติน
เป็นสารเสพ
ติด
เลิศเก่งมาก แล้วรู้ไหมที่อเมริกาเขามีการฟ้องบริษัทบุหรี่ไฟฟ้าจูนแลบด้วยข้อหาหลอกลวงเด็กและเยาวชนว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมะ
ดา
และต้องจ่ายค่าปรับกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท และห้ามอ้างว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมะ
ดา
อีกต่อไปนี่ก็เป็นการตลาดแบบล่าเหยื่อเยาวชนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องไม่ตกเป็น
เหยื่อ
จะบุหรี่อะไรเราก็ต้องไม่
สุก
อะไรนะ
สุก
ไม่
ไม่สุก